มันพอดีกับประจักษ์ถ่ายูมอ่มันงามโอ้ยพอ่อวะเช้าฮะอืมได้เลือกนะกินกองคือเงียบฮ่ต <laughs> <อ>ีดมันบ่ บสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแรงนำกันทอดปลาทูพ่อแม่พี่น้องุทอดปลาทูตมมักมกทั่วอ่ะมักเตงออบไปก่อนบอ่เอาเอาตีะอะไรไหรมไละอ่ะกิน น้อยไม่ใช่การหรอกบอชเลยนะนี่เจนเลย่ะนี่เลยอ่ะทอดปลาทูตามมาทูเลือมไม่ได้นะปลาทูคิดถึงอดีตเฮ้ยเฮ้ยขาตักแตนอดีตอดีตขาตักแตนสบายดีสวัสดีพี่น้องมามากินข้าวกินนางผักเข่าได้เหมือนเลยนะจู่นิตี้ข้าจะมาพอดีเลยเออนั่งชอนขาลงเออ ที่คาตมาได้พี่น้องมือนี้นั่งพื้นอันนี้คือบักแตงซุปตำทั่วสุดท้ายเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ย Last one มาแม่พี่น้องถอดปลาทูกระเท็นชูนเลยกระเท็นชูน้ะโปลจงโป่งเลยมาเด้อจ่ามาเด้อเลยขี้อินเป็นย่างเลาะพ๋อว่ได้ย่างได้ขอบ่มีเวลาย่างยกชูนอะโปลกันเลยขี้อินขอกระเป๋าไปยนหนังสื้อ นั่นมาแรงไปเท่านั้นคือไปเขาเยนเจ็ดโมงออกเดินแปดก้ามมงกว่มีเวลาใช่เด็นภาษาอังกฤษมีเวลาลลมหมอพ่ชุนคนอื่นก็มีเวลาเด่นกมี ว่าจะบวกเข้าเร,ดดออรือพ่อแม่เป็นน้องขอโทษเรื่อนั่งครับนั่งต่ำหมดได้นี่ตัดหนึ่งทัวร์ฟิลมป่า วันนี้กินเขาใช่ผ้าโขใช่ปลาตเมื่อนั่งโต้หรอนั่งดุมเนี่ยนั่งดุนุมก็ดีกันก็ยังมากอยู่ตำเพชรขอดอน,นกันละ

อนสิบุกินข้าวแรงเนี่ยพ่อแม่เป็นน้องกินให้มันเกินมันได้อยูย่บดนเพาะเดียวสิบุกินข้าวแรงว่ะแรงามากพะยะทอดปลาทูไึกินหอมห้อยๆน้ำมันปลาทูสุดถือมาทลายทงนะอีกเลยอ๋อ กัางโต๊กจะตักกดเท่าไรน่าบัรนัานดอกชุ่มๆนะพวกประกอบก็รู้ว่ากินปลาทูก็สูดได้กินไปย้ําจะหมุนหมักไปดิ่งก็จะกระเบิดเนาะปลาทูก็จะกระเบิดหมุกิน เพื่อนผมมากเลยค่อยทอดง่ายก็กเต็กกันกินแต่สามสัตว์กินแต่กระนาคนไทยเขาเข้ามาขอกระทูเขาหน่อไม้บอมอ๊อบเมยงมและกอม่วงม่วงม่วงซุกแถวบ้านน่นอย่างน้ำมนันนะแกน้ำมนันแถวนาโพเนาะ ็แบบจะนองบัวคนน่ะนี่องมากินกัเอาห้ยม่กม่าเรามาจะเนอกเมตุ่ช่คนที่ว่าเป็นเมตุ่พวเราก็ดีก็ขมาน่หามาให้อมีข้กิน ปสอกไปซิวแล้วก็เอามาอะไรออกไปนี่นะแล้วเพื่อนเราก็จะอึดเขาแล้วเขาหายเอาป้าหายเอาเน้่ค่ะได้หอยได้ปลาซิวเนี่ยผมเป็นแบบข้าวโรมอ่ะ พออยังออแล้วก็เอาไปแล้เขาก็เอาดอกแครม,มาแล้วแล้ปจจัตนจ้เจ้ากันเนาะโู้มีกับผู้มีนะมันจะมีไว้ทุกคนคือคนลาเนี่ยผู้ทุกข์กับทุกข์ู้มีสิกินกันย่งนี้ จะกับมั่ม่เขากับมี่มาข้อเขา,ากเก็จะกับะมาข้อเขาเขาพ่อกินวันนี้เฮือนพน,น,น,น่มากินเขาเยอขนาดก็กินเขาซื้อเฮือนอ่ะซื้อกินเมื่อน,นึ่งชอบหนึ่งก็กินหนึ่งรายเดือน ไอาเจ้กองนี่มันบกินขาพวกเขามาขายขาใหม่นี่น้องขาที่นึ่งเาะามากัอันั่นอันรชอแบเขาเรียกแม่เขา่ขาเก่าคุณใหญ่เขาจคินได้ตาเด็กนอยเคุณใหญ่จ สามโลครื่องอนอ่องโลเครื่องหอดจนมาห้าจดจุมามีกายใช่ไมจนหอดมามีกายังกินอาหารตาเล็กหน่อยอยู่เลยยังไหนเขาควันกองเล็กหน่อยอยู่บอกกันเลยจะบวไหรือเปล่าผู้ใหญ่แต่บวชไดแต่จะเล็กหน่อยเล็กหน่อยยังไหนผู้ใหญ่บวไดนะเรื่องขอดึงคอยแล้วก็กบขยันนั่ง ตับกแต่โตยบแต่เพทาไ่นน่ไรเป็นบ็อกเป็นบล็อกเรบล็อกเสืออนนั่นจะบอมนะเจอบอมบล็อกตัวสมตัวหนึงเสือตัวนึงอยู่หันในบ็อกบล็อกจะอเข้าไตัวไอตับุมแม่เป็นบล็อกนี่ิดได้ตาเล็กหนาะอยู่คนนอยู่ชนนะ ไม่ใช่แม่กับล้ายคนนี่จะเล็กหน่อยผู้ใหญ่สองคนนี่จะอายกับเพื่อไอ้ตันั้นกันหน่อยก็เล็กหน่อยเหมือนยำข้าวมะเบืออาหารตาเล็กหน่อยเพรก็ยังได้กินอยู่เป็นสต๊อบกรนมงเลย

เบ็ดักเตงไหนทายยังไม่ี่รองพี่รองเลเบ็ดักเตงเบ้ดทายยำยำไปตองร่นม่มียังนะ ทูหัวมันกินตัวมันยังห่อนยำเนี่กรอบดีกินมั้ยเนี่ยบ่แเต็มกันว่าหน,านูอันหนึ่งกินน้ำตาลมันจะเป็นน้ำดินนอ้อม ทางครั้งนึงนบานครั้งนี้บการบวานบ้านบรานบ้านเนี่ยเน้อของใม่ดีฮบวานาบ้านจำเนือตกแตงบือ เบิกก mm ิน hmm. ข้าวเมืองกินอ่างข้าวถอดิโน้โอ้ยโอ้ยยุกกะเงี้แหงเลยเสียบเขาได้เมื่อเลยบางตอนปักบาเลย นอนไปนอนนอนปักหลับแค่คนบนนอนหนึ่พอไปอ่ไปอ่ะเขีกยไปเที่ยวก็เม่ากอนกคิดเขาจะกระตุกกระกินนั่งมันคนนั่งกะตุกติต่างไห้มันหมด ตัวก็มีมีหลายบอลน,นั่งอยู่หรอกแต่บางมุนงมั่มนปะนั่งตั้งนั่งกันนั่งมีฝืนเนี่ยเอาโอเคพี่น้องดีพี่แห้งบม่ชุกขูดชุกเคนนะพี่น้องน้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อบรรลุผลคลิปหนาเนอร์พี่น้องน้อชมเชิญกันเด้อร์พี่น,อน้อ,นนนองเดอ้อโมกูเมืองไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศทุกวันนั่นแหละขอบคุณขอบใจ